สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกแล้วนะ เอ็ก จี วันนี้ผมจะมาพูดถึงอ่าเรื่อง ออฟแมวนะฮะให้เกินเลเวลสิบแล้วก็เพิ่มโอกาสสำเร็จในการตีบวกนะครับผม ก็ เบื้องต้นนะครับผมในทุกๆเมืองเนี่ยนะฮะเราจะต้อง พอ patch ออฟแมวเกินเลเวลสิบมาก็คือออฟได้ถึงสิบห้าเนี่ยมันก็จะมีเราสามารถ สร้างค่าความประทับใจให้กับ เอ็น พี ซี ได้ด้วยการ ส่ง gift นั่นเองนะครับผม นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นคือเราก็ต้องมีการออฟแมวกับมันก่อนนะเพื่อให้มีไอ้นี้ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ นี่คือ ที่ขึ้นหน้าจอนี่ก็คือ ของที่ใช้ ส่ง gift ให้มันนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่พรที่ อ่ามอลล็อกทุกเมืองเลยนะฮะจริงๆไอ้การ์ดเฮมก็มีด้วยนะครับผมก็ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าในข้อมูลว่ามีแค่นี้ นี่ฮะ ถ้าเราบริจาคครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันจะ ออฟได้ เกินเลเวลสิบเลยแค่บริจาคให้ครบนะครับผม ออฟเกินเลเวลสิบได้เลย แต่ถ้าเราแต่มันจะมี quest ขึ้นมาด้วยอ่า quest quest ประทับค่าความประทับใจเนี่ย ถ้าเราทำมันได้อะไรนะฮะ ถ้าเราทำมันจะได้ buff เพิ่มโอกาส item นะผม enchant ไม่หายมีผลสามครั้งนะครับก็แค่สามครั้งเอง แล้วก็มีโอกาสสำเร็จก็คืออาจจะเป็นแบบว่าเลเวลเพิ่มขึ้นอ่ะสามครั้ง นะครับผม ก็คือ เราทำ quest เนี่ยมันใช้ของอะไรบ้างมาดูกันตัวอย่าง สมมุติว่าเรารับ อ่ะ ส่งมอบนี่นะครับผมใช้ ธนู อันนี้คือตัวอย่างก็คือเมืองพรนะธนูกุ้ง ธนูนี้ก็ธนูเลเวลเจ็ดสิบนะผม ก็จำนวนหนึ่งอัน นะฮะ แล้วก็เนี่ย อดอกไม้ กุ้ง นะตามจำนวนที่มันบอกเลยพอเรามอบปุ๊บเราก็จะได้ buff มานะครับ buff ก็คือนี่แหละที่มันให้มาเนี่ยโอกาสสามครั้งนี่แหละอ่าเดี๋ยวผมยกเลิกก่อนแล้วกันเพราะผมไม่ทำ <laughs> ก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมถ้าเมืองอื่นก็จะประมาณนี้ นะผมส่วนตีบวก ที่เราบริจาคโดยการ ไปล่า item ชนิดนี้มานะผม Meteor นะครับผม ก็คือตัวเนี้ยเรา drop มาก็คือ Pioneer มัน drop drop ปุ๊บเราสามารถนำมาบริจาคให้ตัว ตู้ ตีบวกนั่นเองแล้วมันจะให้ ทำ quest ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็จะมาเข้าสู่ของการส่ง gift เหมือนกันพอเราส่ง gift ก็ อันนี้คือเปลือกหอยมันก็คือมันชอบนะอ่าดูไว้ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี quest เหมือนกันนะครับ quest เมื่อเรารับอันนี้ผมรับมาแล้ว อ่ะผมจำสมมติสมมติว่าผมยังไม่ได้รับแล้วกัน ก็คือผมยกเลิก quest ก่อน เพื่อผมจะได้ให้ผู้ชมเห็นเนี่ยว่ามันเป็นไอเทมเยี่ยงไรบ้างนะครับ อ่า รับ quest ปุ๊บ อ่าตอนนี้ผมมีของทองก็อยากจะได้แบบ buff ของทองก็สีม่วงสีทอง เอาอาวุธ two hand แล้วมันก็จะไปหาให้หาของมา แล้วก็ส่งมอบปุ๊บ ต้องการอะไรบ้าง ธนู shortbow ห้าสิบสี่อัน ธนูเลเวลเจ็ดสิบนั่นนะก็คือไปซื้อมาเลยไปเหมาร้านมาเลยห้าสิบสี่อัน โอ้อันละห้าหมื่นห้าสิบสี่อัน โอ้ในแต่ในตลาดมีไม่ถึงนี่ขนาดสิบหกอันก็ปาไปราคาเท่านี้ละ อ่า ใช้จ่ายเยอะนะเนี่ย แล้วก็ <laughs> ปลา ปลานี้ใครที่อัปเกรด อัปเกรดขั้นเท่าไหร่วะ อัปเกรดเลเวลแปดหรือเปล่า ที่เราจะต้องไปตกปลานี้ที่ออกแล้วเราเอามาไปออฟอัปเกรดอาวุธอ่ะ ก็คือเนี่ยปลาตัวนี้แหละ ตกได้ที่ออกนะฮะห้าร้อยกว่าตัว สมมติว่าห้าร้อยหกสิบหกก็ปาไปสองแสนไปแพงตรงธนูนั่นแหละผม ถ้าอาวุธมือเดียวมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะตรงนี้มันจะไม่ตายตัว แต่ถ้าอาวุธสองมือมันก็เหมือนแบบ มันให้เราเอาอาวุธสองมือนะครับ มาแลกก็ตามนี้ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้น่าจะถูกโอเคห้าร้อยสมมติว่าห้าร้อยผมว่าเฉลี่ยเมื่อกี้ขนาดธนูสิบ สิบเก้าอันก็ปาไปเยอะแล้วนะครับ มันได้อะไรนะครับ มันก็ได้โอกาสเหมือนกัน มีโอกาสไอเทมตีบวกไม่หาย Refine ไม่หายสามครั้ง แล้วก็อัตราสำเร็จเพิ่มขึ้นอ่ะสามครั้ง แค่สามครั้งเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ผมก็ไม่พูดลึกแต่ผมให้เห็นภาพเพราะว่าช่องอื่นก็ทำกันเยอะแล้วเรื่องนี้ แต่ผมทำให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมอะทำมาถึงตรงนี้แล้วไง โอเคนะครับ ขอบคุณทุกผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ